เดี๋ยวหมอก็มาแล้วค่ะ เราจดทะเบียนสมรสกันแล้ว คุณไม่คิดจะทำความรู้จักกับฉันหน่อยเหรอคะ
มาจดทะเบียนสมรสทำไมคุณไนท์ต้องปิดหน้าปิดตาแบบนี้ด้วยครับ แล้วแบบเนี้ยภรรยาคุณไนท์จะเห็นหน้าเหรอครับ
เพราะฉันไม่อยากให้เธอเห็นหน้าฉัน และฉันก็ไม่ต้องการเห็นหน้าเธอ เพราะนี่คือการแต่งงานที่คุณย่าฉันบังคับ
หลานต้องทิ้งให้ภรรยา ต้องอยู่คนเดียวเป็นปีอย่างนี้ได้ยังไง
เพราะว่าฉันได้ข่าวมาจากวงในว่าคุณไอซ์กำลังตามหาเลขาคนใหม่อยู่พอดี ถ้าเธออยากจะลองสัมภาษณ์ดูนะ
ทำไมฉันคุ้นหน้าเขาจังเลย ฉันเคยเจอเขามาก่อนหรือเปล่านะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนุชนะคะ
เดี๋ยวนะ คุณชื่ออะไรนะ
ชื่อนุชค่ะ
คุณรู้ไหม ผมเนี่ย เกลียดคนที่ชื่อนุชมากที่สุดเลย
คุณสองคนเนี่ยได้เป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะคะ
เราจดทะเบียนสมรสกันแล้ว คุณไม่คิดจะทำความรู้จักกับฉันหน่อยเหรอคะ
เราจดทะเบียนสมรสกันแล้ว มีเวลาทำความรู้จักกันอีกเยอะ เอาไว้วันหลังแล้วกันนะครับ นี่บัตรเครดิตไม่จำกัดวงเงิน คุณเก็บไว้ซะ
แต่ฉันไม่ต้องการเงิน
ผมจะไปทำงานที่อังกฤษหนึ่งปี ถ้ากลับมาแล้วผมจะติดต่อไปแล้วกัน
นี่ค่ะ ทะเบียนสมรสของคุณ
ขอบคุณนะคะ ฮัลโหล ยายคะ นุชจดทะเบียนสมรสแล้วเรียบร้อยนะคะ เราสองคนเข้ากันดีเลยล่ะค่ะยาย ยายไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวนุชจะแวะไปหานะ นุชรักยายนะคะ ค่ะ
นุชไม่ต้องกังวลนะลูก ยายมั่นใจว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนดี เขาเป็นหลานของเพื่อนรักของยายเอง ยายมั่นใจว่าเขาจะดูแลนุชได้ ในวันที่ยายไม่อยู่ลูก
ยายอย่าพูดแบบนั้นสิคะ ยายยังแข็งแรง ยายต้องอยู่กับนุชไปอีกนานเลย
นุชแต่งงานกับผู้ชายคนนี้นะ เพื่อให้ยายสบายใจได้ไหมลูก ถือว่ายายขอร้องนะลูกนะ
ไม่ว่าผู้ชายที่ฉันจดทะเบียนด้วยจะเป็นใครก็ตาม ฉันขอแค่ทำให้ยายฉันสบายใจก็พอ ยินดีด้วยค่ะ คุณนุชผ่านการสอบสัมภาษณ์ และได้ร่วมงานกับทางบริษัท บี เอส ซี พรุ่งนี้เวลา สิบโมง คุณนุชสามารถเดินทางมาที่บริษัทได้เลยค่ะ เฮ้ย นี่เรา ได้งานจากบริษัท บี เอส ซี จริงๆเหรอเนี่ย นี่คุณ ทำไมวันนี้คนในบริษัทดูตื่นเต้นแปลกๆ ปกติไม่เคยเห็นวิ่งวุ่นขนาดนี้เลยอะ
อ๋อ ก็วันนี้คุณไอซ์ประธานของบริษัทเราเนี่ยจะเดินทางกลับมาทำงานที่บริษัทเรา ก็หลังจากที่คุณไอซ์เนี่ยไปทำงานที่สาขาต่างประเทศมาปีหนึ่งไง
อืม แบบนี้นี่เอง
เอ้า คุณไอซ์มาถึงแล้วฉันขอไปต้อนรับคุณไอซ์แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวคุณ คุณจะให้ฉันไปต้อนรับด้วยไหมคะ
ต้องหรอกคนแบบเธอเนี่ยไปต้อนรับคุณไอซ์ก็ไม่มีประโยชน์หรอกเกะกะเปล่าๆ ไปละ
ทำไมฉัน คุ้นหน้าเขาจังเลย ฉันเคยเจอเขามาก่อนหรือเปล่านะ
อืม <coughs> มองคุณไอซ์ขนาดเนี้ย คิดจะจีบคุณไอซ์เหรอ
เมื่อเมื่อกี้คุณว่าอะไรนะ
งั้นก็ดี เพราะพนักงานผู้หญิงคนไหนที่คิดจะจีบคุณไอซ์เนี่ย โดนไล่ออกทุกคนน่ะ คุณไอซ์เขาไม่ชอบผู้หญิงที่เข้าหา และอีกอย่างเนี่ยนะ คุณไอซ์เขาก็รวยแล้วก็มีภรรยาแล้วด้วย
ฉันไม่ได้คิดจะจีบ ฉันอยากทำงาน
ก็ดี เพราะว่าฉันได้ข่าวมาจากวงในว่าคุณไอซ์กำลังตามหาเลขาคนใหม่อยู่พอดี ถ้าเธออยากจะลองสัมภาษณ์ดูนะ
แน่นอน ทำไมฉันจะไม่อยากลองล่ะคะ ฉันเนี่ยอยากทำงานตำแหน่งเลขามาตลอด
คุณไอซ์ครับ พนักงานสองคนนี้คือคนที่มีคุณสมบัติมากพอที่จะมาเป็นเลขาช่วยประสานงานให้คุณไอซ์ครับ
สวัสดีครับคุณไอซ์ผมโมเดลนะครับผม เป็นหลานชายของคุณครอสเอง หรือที่คุณไอซ์รู้จักกันในนามที่ปรึกษาอาวุโสบริษัทครับ ผมคิดว่าถ้าคุณไอซ์ผมรับตำแหน่งเนี้ย น่าจะทำให้คุณครอสที่คุณไอซ์นับถือเหมือนคนในครอบครัวคนหนึ่งดีใจนะครับ
ที่บริษัทนี้ ไม่มีระบบเครือญาติอะไรทั้งนั้นครับ เราวัดกันด้วยฝีมือล้วนๆรบกวนคุณ ช่วยกลับไปทำงานต่อด้วยนะครับ
เดี๋ยวนะครับคุณไอซ์แต่ว่าคือว่าผม
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนุชนะคะ
เดี๋ยวนะ คุณชื่ออะไรนะ
เอ่อ ชื่อนุชค่ะ ทำงานที่นี่มาแค่หนึ่งปี แต่ฉันพร้อมเรียนรู้และสามารถทำงานในตำแหน่งเลขาได้ค่ะ ไม่ว่างานจะหนักแค่ไหน แต่ฉันจะพยายามให้เต็มที่ค่ะ
โอเค งั้นต่อไปนี้ คุณก็มาทำงานในตำแหน่งเลขาของผม
จริงเหรอคะ ฉันได้ตำแหน่งนี้จริงเหรอคะ
ใช่ นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป คุณก็มาทำงานในตำแหน่งนี้นะ
ขอบคุณนะคะคุณไอซ์ ฉันจะทำงานให้เต็มที่เลยค่ะ
ไอ้ หลานทำกับภรรยาแบบนี้ได้ยังไง หลานต้องทิ้งให้ภรรยาต้องอยู่คนเดียวเป็นปีอย่างนี้ได้ยังไง หลานก็รู้นี่ว่า ว่าเธอ เป็นหลานเพื่อนรักของย่า ไม่รู้แหละ หลานต้องไปเจอเธอทันที แล้วรีบไปทำหน้าที่สามีให้ถูกต้องซะ
ครับคุณย่า พอดีทนายของผมเพิ่งส่งที่อยู่เธอมาให้นะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะไปหาเธอเย็นนี้ครับ ผมสัญญานะครับว่าผมจะไปแน่นอน ครับ